ครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC แฟนคลับทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม มาเจอครับผม ชาวบ้านนะครับผม อยู่ที่อำเภอน้ำโสมนะครับผม เพื่ออยากลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลนะครับผม ก็พี่ผาของเราก็รอครับผม เอาครับ ลุกขึ้นเอาไข่เพิ่นนะครับผม ครับ เอาใส่มือซ้ายเลยก็ได้ ใส่มือ เก็บสูง เออ อ้าว พี่ผาครับผม เนี่ย ภูผาของเรานะครับผม นี่ สามคนนะครับผม คนละ 99 คะแนนนะครับผม รอดสามรอบเด้อแม่เด้อ ไปแล้วครับผมบัดนี้ ก็ขายดีลูก นี่ สาธุครับผม ลอดท้องช้าง อยู่ดีมีแฮง หายเคราะห์ หายเข็ญ หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย หายพยาธิโรคา ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้